สวัสดีครับ ผมนาย Thanakorn สิงห์แก้ว ปวช 1 ช่างไฟฟ้า วันนี้ก็จะมาอธิบายในการใช้ oscilloscope นะครับ ก่อนอื่นทำการเสียบสาย probe ครับที่ Channel 1 นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเปิดเครื่องเลยนะครับ เราก็จะนำสัญญาณมาเข้ามาจ่ายที่เครื่อง generator ครับ โดยเราจะป้อนความถี่มาที่ 100 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ทำการเสียบสายต่อกันนะครับ ผมเสียบไปแล้วครับ เมื่อทำการต่อเสร็จแล้วเราก็สามารถดูได้เลยว่า oscilloscope ได้รับสัญญาณแล้วหรือยังนะครับ ตรงนี้ครับ เราจ่ายมาที่ 100 ครับ ต่อมาเราก็มาดูค่า volt diff กันก่อนนะครับ ค่า volt diff คือค่าความสูงของลูกคลื่นนะครับ สัญญาณ โดยเราสามารถเปลี่ยนค่าได้ตรง volt diff นะครับ ปุ่มนี้ครับ เนื่องจากลูกคลื่นอาจจะดูยากต่อการดูค่านะครับ ให้ปรับค่าดูง่ายๆนะครับ ปรับได้ที่ volt diff ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูที่ค่า time diff นะครับ ค่า time diff ก็คือค่าระยะเวลาที่ลูกคลื่นนะครับ เดินทางครบ1 cycle โดย time diff ทำการปรับค่าได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ ปุ่มนี้ครับ เราก็จะปรับให้ลูกคลื่นดูง่ายขึ้นนะครับ ลูกคลื่นจะขยายหรือเล็กลงก็ได้ ก็จะได้อ่านค่าง่ายนะครับ อันนี้เล็กลงครับ นี่เพิ่มขึ้นครับ จะได้ดูง่ายหน่อย จากลูกคลื่นนะครับ เวลาเราดูให้ดูแบบง่ายๆนะครับ หรือปรับสูงต่ำของสัญญาณครับ เราใช้ที่ Channel 1 นะครับ ก็ปรับตรงที่ Channel 1 ส่วนนี้นะครับ เท่านั้นสังเกตตรงเลข1นะครับ ถ้าเราปรับปุ่มนี้ เลข1จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ เพื่อให้ดูง่ายครับ เราก็จะปรับไปที่พอดี ถ้าลูกคลื่นเป็นที่โอเคแล้วก็มาดูตรงค่าที่โวลต์ diff ได้นะครับ แล้วก็จะกดปุ่ม cursor นะครับ ปุ่มนี้ครับ อยากรู้ค่าโวลต์ peak ค่าโวลต์ peak to peak นะครับ เราก็ จะมากดปุ่ม cursor ได้นะครับ ถ้าเราต้องการดูค่า peak หรือ peak to peak จะมี x กับ y นะครับ ถ้าเราต้องการดูโวลต์ peak นะครับ เราจะต้อง ให้ค่าไปอยู่ที่ค่า y นะครับ จากยอด บน ถึงยอดล่างยอดกลางนะครับ ก่อนอื่นก็จะมาดูแค่โวลต์ peak นะครับ จากยอดบนถึงยอดกลางครับ เส้นตรงกลางนี้นะครับ ก็จะอ่านค่าได้ที่ y 1ครับ ก็ ปรับเป็นค่า y ครับ นี่ครับ ได้ค่า y 1แล้วนะครับ หรืออ่านค่า peak to peak จากยอดบนถึงยอดล่าง ก็จะอ่าน ค่าได้ที่ y 1 y 2นะครับ ตรงนี้ครับ หรือถ้าเส้นไปอยู่ตรงยอด ก็ทำการปรับ ก็เลือกที่ y 1ครับ y 1ก็จะเป็นเส้นแกนบนนะครับ เส้นนี้ครับ เวลาเลื่อนก็ เลือกปุ่มที่ variable นะครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ครับ เราก็จะปรับให้พอดีกับยอดนะครับ y 2ก็เหมือนกันนะครับ เส้นล่างครับ เราก็ปรับที่ปุ่ม variable เหมือนเดิมนะครับ พอได้แล้ว ถ้าอยากได้เส้นหนาทั้งคู่ก็กดไปที่ y 1 y 2ตรงนี้ครับ ก็จะได้เส้นหนา นี่ครับ ต่อมาเราก็มาดูที่ เส้น x นะครับ เส้น x แล้วก็จะกดไปที่ cursor นะครับ แล้วก็ ทำการเลือกตรงนี้เป็น x ครับ x ก็คือ ระยะเวลาของลูกคลื่น1ลูกคลื่นนะครับ เราก็จะทำการปรับให้ได้1ลูกคลื่นครับ โดยการกดที่ x 1นะครับ ก็คือเส้นแรกเส้นนี้นะครับ เราก็จะใช้ variable เหมือนเดิมนะครับ เป็นการเลื่อนครับ พอ x 1ได้แล้วนะครับ เราก็จะมาทำการปรับ x 2นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ปรับตรงปุ่ม variable นะครับ เราก็ได้ 1 ลูกคลื่นแล้วนะครับ ก็ทำเส้นทึบทั้งสองครับ กดที่ปุ่มนี้ครับ x 1 x 2ครับ เรียบร้อยครับ ได้เส้นทึบแล้วนะครับ ก็ค่า x 1นะครับ ก็จะเป็น time diff นะครับ ก็มีเวลาอยู่ที่ 9.5 millisec นะครับ ก็ x 2ก็เหมือนกันครับ x 1กับ x 2นะครับ ก็จะได้ 9.5 millisec ครับ ในความถี่ที่ 105 เฮิรตซ์นะครับ ส่วนค่าของ volt diff นะครับ เราก็จะมาดูที่ x นี่ครับ ค่า volt diff ครับ ก็จะได้ y 1คือ 256 มิลลิโวลต์นะครับ ส่วน y 2ก็จะเป็น 224 มิลลิโวลต์ เพราะเป็นค่าลบครับ เป็นค่าลบก็จะได้ค่าลบมา ส่วนจะดูค่า peak to peak ก็ y 1และ y 2นี่ครับ ก็จะได้ 480 มิลลิโวลต์นะครับ ถ้ากรณีที่อยากดูค่าต่างๆนะครับ ค่า min หรือค่า max เราสามารถกดปุ่ม measure ได้เลยนะครับ กดปุ่มนี้ครับ ข้างๆก็จะเปลี่ยนเป็นบอกค่าต่างๆนะครับ อันนี้เป็น volt peak to peak นะครับ VRMS นะครับ ก็จะมีหลายอย่างให้ดูนะครับ ก็ถ้าหากต้องการดูค่าอื่นๆนะครับ เราก็กดไปที่ V peak to peak นะครับ แล้วก็เลือกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะกดเข้าไป แล้วก็เราจะเลือกเมนูโดยการใช้ variable นะครับ ในการเลือกขึ้นเลือกลงนะครับ เราก็จะมาดูที่ volt high นะครับ แล้วก็ทำการกดตรงนี้ครับ เป็นการเลือกครับ มาแล้วนะครับ เราก็กดอีกทีหนึ่ง แล้วพอเราได้ volt high เสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับไปที่หน้าเดิมครับ นี่ครับ volt high มาแล้วครับ ถ้าไม่ต้องการเส้นจาก cursor นะครับ เราสามารถกดปุ่ม cursor ได้อีกครั้งเพื่อเอาเส้นออกนะครับ กดนะครับ นี่ครับ เส้นออกไปแล้ว ส่วนค่าเราก็จะดูได้นะครับ นี่เหมือนเดิมครับ ก็เรียบร้อยนะครับ